สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME วันนี้ ยุ้ยจะพาทุกท่านไปชมกับบ้านเดี่ยว สาม ชั้น Modern Luxury Style หลัง ซี ดี ซี ในย่านเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรากับโครงการ Private Nirvana Residence กันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ทำเลอยู่หน้าสวนเลยนะคะ ออกแบบในสไตล์โมเดิร์น ซึ่งโครงการของ Nirvana มีความโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบบ้านในสไตล์โมเดิร์นเป็น signature อยู่แล้วค่ะ หลังนี้มีพื้นที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว้างถึง สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้าน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สอง จอดรถนะคะ สามารถรองรับสมาชิก สี่ถึงห้า คนได้อย่างสบายเลยค่ะ เราไปชมฟังก์ชันด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากประตูรั้วจะสั่งงานด้วยระบบรีโมทคอนโทรล พื้นที่จอดรถสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้มีประตูทางเข้าบ้านอยู่ สอง ทางคือ ทางหน้าบ้านเป็นประตูหลัก และจากทางประตูโรงรถค่ะ ก่อนเข้าสู่ตัวบ้านทางประตูหลักจะเจอ Pocket Garden สวนพักผ่อนหน้าบ้าน พร้อมระแนงไม้จาก เอส ซี จี นะคะ เข้ามาในส่วนตัวบ้านจะพบกับพื้นที่ Common Area กว้าง เป็นพื้นที่ห้องรับแขกที่มี Built-in สวยหรู เชื่อมต่อไปยังสวนรับประทานอาหารและ Pantry พร้อมกระจกบานใหญ่รับวิวสวนข้างบ้านได้ค่ะ หากเข้าจากฝั่งประตูโรงรถจะใช้ระบบ Digital Door Lock เข้ามาแล้วจะเจอกับพื้นที่ถอดรองเท้าเพื่อเก็บรองเท้าก่อนเข้าตัวบ้านที่ยกสเต็ปสูงขึ้นเหมือนบ้านของญี่ปุ่นเลยนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งยังมีหนึ่งห้องนอนที่สามารถเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆได้ค่ะ พร้อมอีกหนึ่งห้องน้ำรับแขก หลังนี้พิเศษเลยมีสองครัวไทยค่ะ มาพร้อมกับชุดครัว built-in และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นเตาอบ และฮูดดูดควันค่ะ ด้านหลังบ้านมีพื้นที่ห้อง laundry และห้องแม่บ้านค่ะ ขึ้นมาในส่วนของชั้นสอง จะแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ ตรงกลางจะเป็นโซน Family Area พร้อม Built-in ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้เลยนะคะ และอีกสองห้องนอน พร้อมห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องหนึ่งจะมีระเบียงชมสวนหน้าบ้านนะคะ ส่วนอีกห้องมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีพื้นที่ Walk-in Closet เชื่อมกับห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมี Shower Box แบบเปิดประตูเข้าได้เลยค่ะ สำหรับพื้นชั้นสองและสาม เป็นพื้น Engineering Wood นะคะ ชั้น สาม ถือเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ จะพบกับห้องนอน Master Bedroom ขนาดใหญ่สไตล์เพนท์เฮาส์แบบวิวสวนลอยฟ้าเลยค่ะ ภายในห้องเป็นโถงสูง เปิดรับวิวธรรมชาติด้วยกระจกทรงสูงบานใหญ่ จะเห็นวิวสวนสวยทั้งสองฝั่ง บรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ทหรูระดับ ห้า ดาวเลยค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือ มีพื้นที่สวนพักผ่อนแบบ outdoor อยู่ที่ชั้น สาม นั่งจิบกาแฟยามเช้าแบบ relax ได้เลยค่ะ และอีกฝั่งเป็นพื้นที่ระเบียงรับวิวธรรมชาติของสวนส่วนกลางหน้าบ้านค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ฟังก์ชันของฟลอร์นี้ยังมีพื้นที่ของห้องทำงานส่วนตัว ถัดมาเป็นห้อง Walk-in Closet ขนาดใหญ่ พร้อม Built-in สวย เชื่อมต่อยังห้องน้ำ Jacuzzi Bathroom เหมาะกับการนอนแช่น้ำทำสปาแบบบรรยากาศชมสวนเลยค่ะ ห้องน้ำแบบ Shower Box พร้อม Rain Shower ค่ะ ภายในโครงการเป็นระบบไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ทัศนียภาพดีเลยค่ะ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น สวนหย่อมหน้าโครงการ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัย มี ซี ซี ที วี รอบโครงการเลยค่ะ location ของโครงการ โครงการ Private Nirvana Residence ตั้งอยู่บนถนนโยธินพัฒนา สิบเอ็ด แยก เจ็ด อยู่หลัง ซี ดี ซี ห่างจากถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเพียง หนึ่งจุดห้า กิโล สามารถเดินทางสู่เอกมัยหรือทองหล่อเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ ยังมีสถานที่สำคัญที่ใกล้เคียงหลากหลายนะคะ เช่น ใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ คริสตัลพาร์ค เอกมัยรามอินทรา โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ The Regents International School โรงพยาบาลนวเวชค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะทำเลสวยๆแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่หน้าสวนส่วนตัวบนทำเลที่หายากแบบนี้ค่ะ ถ้าสนใจอยากเยี่ยมชมบ้านนะคะ ติดต่อได้ที่ยุ้ยอินเตอร์โฮมตามเบอร์โทรศัพท์หรือ contact ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันที่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ